พญาขุนด่านนั้น ใช้ฝีพายจากกองพลทหารราบที่6กองพันทหารราบที่1รักษาพระองค์ส่วนเรือธิดาคำปิวนั้นใช้ฝีพายมาจากตำบลตากล้องจังหวัดนครปฐม
ออก มาแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมออกมาเขาใส่กันมาหนาแต่กระจุกกระจายใส่กันมาแต่เลยที่เราถามว่าตอนนี้ขันจะดีขับปิวกับพระมันยนต์หนีเท่าไหร่สมัครขุนดันกันตีโอ้โหกองของมาได้ใส่กันมาแบบจ้าลำดับแต่กระจุกกระจายโอ้โหเอาเลยเอาเลยวันนี้ใครจะเป็นต้องใส่กันมานี่คือเรือและไม่ใช่สิ่งที่มันใส่กันแล้วท่านผู้ชม
เอาละท่านผู้ชมมาดูพญาขุนดันกับธิดาคำผิวแล้วพญานั่นก็คือพญาธิดาก็คือพนักงานคนต่างอยู่ต่างคนต่างภายต่างคนต่างจับกันมาเรื่อยๆครับท่านตัวนี้ว่าอย่างไงพญาขุนดันเบียดดีจี้เข้ามาพญาขุนดันตามเข้าไปกิ๊ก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 ใครจะอยู่ก็จะไปใครจะอยู่แต่ขอต้องการแต่พญาขุนหอยปกในสนามแม่ลำปางตอนนี้ขยับออกไปทางแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับพญาขุนด่านได้ที่ขี่พาย